สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับหรือว่า nuclear reaction นะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็มาดูตัวอย่างปฏิกิริยานิวเคลียร์ก่อนนะครับ เช่น สมมุติว่ามีธาตุนะครับคาร์บอน สิบสี่ นะครับ ซึ่งแน่นอนในนักเรียนรู้จักอยู่แล้วนะครับ มันเป็นคาร์บอนที่ไม่เสถียรถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยมันจะมันจะอยู่เฉยๆไม่ได้ มันก็ต้องทำไมครับ มันก็ต้อง radiate ออกมา เพื่อให้นิวเคลียสของมันเนี่ยเสถียรขึ้นเนาะ อันนี้เนี่ย radiate ให้อะไร radiate ให้รังสีบีตาออกมานะครับ เป็นบีตาลบนะ ซึ่งก็คืออิเล็กตรอนนั่นเองนะครับ ส่วนนิวเคลียสของมันเองเนี่ยครับ หลังจากที่มัน radiate ออกมาแล้วเนี่ย จากตัวเองที่มันเติมเป็นคาร์บอนนะครับ มันก็จะกลายเป็นไนโตรเจนนะครับ ซึ่งไนโตรเจนตัวนี้เนี่ยก็เป็นไนโตรเจนที่มันเสถียรแล้วนะครับ พอเสถียรเสร็จปุ๊บมันก็มันก็ไม่มันก็ไม่ทำอะไรต่อแล้วนะ มันก็ไม่ radiate ต่อแล้ว มันก็อยู่เฉยๆแบบเสถียรได้แล้วเนาะนะครับ เรามาดูตัวอย่างอีกอันนึงนะครับ สมมุติว่าเรามี ดิวเทอรอนนะครับ ยังจำดิวเทอรอนได้ไหมครับ ก็คือนิวเคลียสของดิวเทเรียมนะครับ ถ้าสมมุติว่าฉายรังสีแกมมาเนี่ย ตกกระทบ ดิวเทอรอนเนาะ ดิวเทอรอนเกิดการแตกตัวนะครับ ก็คือจากเดิมเนี่ย มันเป็นนิวเคลียสของดิวเทอรอนเนาะ มันแตกตัวมาก็กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นโปรตอนกับนิวตรอนอิสระนะครับ ก็แตกตัวมาเลยนะครับ ได้โปรตอนกับนิวตรอนออกมานะครับ ทีนี้เนี่ยพวกปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับพลังงานนะครับ ซึ่ง พลังงานเนี่ยเราก็พิจารณาได้ไม่ยากเลยนะครับ ก็เหมือนที่เราเรียนมา จากคลิปก่อนๆนะครับ หลักการเดิมนะครับ ก็คือ พลังงานเปลี่ยนเป็นมวลได้ มวลเปลี่ยนเป็นพลังงานได้นะครับ หลักการนี้เลยนะครับ ก็คือจากทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์นะครับ สมการนั้นนะครับ E เท่ากับ เอ็ม ซี square นะครับ พลังงานเปลี่ยนเป็นมวลได้ มวลเปลี่ยนเป็นพลังงานได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็ดูมวลรวมนะครับ ถ้ามวลรวม มวลรวมของของนิวเคลียสนะครับ ก่อนเกิดปฏิกิริยานะครับ มากกว่าหลังเกิด แสดงว่าทำไมครับ มวลมันหายไป ถามว่ามวลมันหายไปไหน แน่นอนว่ามวลไม่หายไปไหนเนาะ เพราะยังไงก็ตามมวลทำไมครับ ต้องถูกอนุรักษ์ มวลต้องถูก conserve ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยก็คือหมายความว่ามวลที่หายไปกลายเป็นพลังงานนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นปฏิกิริยาที่คายพลังงาน นะครับ ในทางกลับกันถ้า มวลรวมก่อนเกิดปฏิกิริยา มันดันน้อยกว่ามวลรวมหลังเกิดปฏิกิริยา ก็แสดงว่าทำไมครับ มีมวลมากขึ้น มีมีมวลมากขึ้นคืออะไร ก็แสดงว่าทำไมครับ มันดูดพลังงานเข้าไป แล้วพลังงานที่ดูดเข้าไปเนี่ยกลายเป็นมวลนะครับ มวลหลังเกิดปฏิกิริยามันก็เลยมากกว่าก่อนเกิดปฏิกิริยานะครับ หลักการง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เรามาลองดู ตัวอย่างนี้นะครับ นิวเคลียสของธาตุดิวเทเรียมนะครับกับนิวเคลียสของทริเตียมนะครับก็คือดิวเทรอนกับทริตอนนะครับมารวมตัวกันนะครับ มารวมตัวกันแล้วนะครับได้ นิวเคลียสของธาตุฮีเลียมออกมาก็คือได้อนุภาคอัลฟาออกมาถูกไหมครับแล้วก็ได้นิวตรอนออกมาหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้เนี่ย เราลองพิจารณามวลนะครับ มวลรวมของ ดิวเทรอน กับทริตอนนะครับอันนี้นะครับรวมกันแล้วได้ ห้าจุดศูนย์สามศูนย์หนึ่งห้าสอง ยู นะครับ อันนี้คือมวลก่อนเกิดปฏิกิริยาเนาะ แต่พอหลังเกิดปฏิกิริยาแล้วนะครับก็คือมีมวลของอนุภาคอัลฟากับนิวตรอนนะครับรวมกันแล้วได้ ห้าจุดศูนย์หนึ่งหนึ่งหกสองหกแปด ยู นะครับจะเห็นว่ามวลรวมก่อนเกิดปฏิกิริยามันทำไมครับมากกว่ามากกว่าหลังเกิดปฏิกิริยา ก็แสดงว่ามันมีมวลส่วนหนึ่งหายไปใช่ไหมครับ หายไปหายไปไหนก็เปลี่ยนรูปไปเป็นถูก convert นะครับไปเป็นพลังงาน นะครับในที่นี้เขาบอกว่ากลายเป็นพลังงานจลน์ของ อนุภาคที่ ที่ออกมานะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นพลังงานจลน์ของอนุภาคที่ ที่ที่เอ่อ emerge ออกมานะครับ มันก็เกิดพลังงานจลน์ในการวิ่งไปก็แค่นี้เองนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับไม่มีอะไรมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่า มวลรวมก่อนเกิดปฏิกิริยานะครับมันมันมากกว่าหลังเกิดปฏิกิริยาก็แสดงว่ามวลที่หายไปเนี่ย convert ไปเป็นพลังงานนะครับ อันนี้ก็คือในกรณีนี้นะก็คือ convert กลายเป็นพลังงานจลน์ของอนุภาค ที่ที่ออกมานะครับที่ปลดปล่อยออกมาแล้วมันก็วิ่งไปนะครับแค่นี้เองไม่มีอะไรมากนะครับ ทีนี้มาดู ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นปฏิกิริยาการสลายที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาตินะครับของนิวเคลียสกัมมันตรังสีนะครับ ก็คือตัว P นะครับ ก็คือฟอสฟอรัส นะครับฟอสฟอรัสไอโซโทปสามสิบสองนะครับ นิวเคลียสไม่เสถียรเนาะเพราะมันเป็นธาตุกัมมันตรังสีใช่ไหมครับมันก็ อยู่เฉยๆไม่ได้มันก็ต้องทำไมครับ radiate เพื่อให้ตัวเองเสถียรขึ้นนะครับ radiate ได้ให้ อิเล็กตรอนออกมาตัวหนึ่งนะครับก็คือรังสีบีตานะครับ ส่วนตัวมันเองนิวเคลียสเดิมของมันนะครับก็กลายเป็น กำมะถันนะครับ กำมะถันไอโซโทปสามสิบสองนะครับทีนี้เขาก็ให้มาเลยว่า นิวเคลียสของฟอสฟอรัสนะครับ มีมวลเท่าไหร่กำมะถันมีมวลเท่าไหร่แล้วก็มวลของอิเล็กตรอนเท่าไหร่นะครับแล้วถามว่า ปฏิกิริยานี้ครับดูดหรือคายพลังงานเท่าใดนะครับ อ่าเราก็เริ่มกันเลยนะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนว่า มวลรวมมันเปลี่ยนแปลงไปไหมนะครับ เราก็มาคำนวณมวลรวมนะครับก่อนเกิดปฏิกิริยากับหลังเกิดปฏิกิริยาอันนี้เพื่อความไม่สับสนนะครับก็เลย copy โจทย์มาไว้หน้าเดียวกันนักเรียนจะได้ดูง่ายๆนะครับ มวลรวมก่อนเกิดปฏิกิริยาเนี่ยก็คือมวลของฟอสฟอรัสนะครับ ซึ่งก็คือตามที่เขาโจทย์ให้มาเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยมวลรวมหลังเกิดปฏิกิริยานะครับ ก็คือมวลรวมของกำมะถันกับอิเล็กตรอนนะครับ ก็จับมามารวมกันนะครับ ซึ่งรวมกันแล้วเนี่ย ก็จะได้ สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปดสามแปด ยู นะครับ อ่าอันนี้ดูด้วยนะครับว่าผมคิดเลขผิดหรือเปล่านะครับ โอเคไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่ามวลรวมก่อนมวลรวมหลังเกิดปฏิกิริยานะครับ มันจะน้อยลงกว่าเดิมนะครับ เพราะนั้นเนี่ย มวลรวม มวลมันมีส่วนหนึ่งหายไปใช่ไหมครับ ก็แสดงว่ามันมันกลายเป็นพลังงานที่คายออกมานะครับ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นปฏิกิริยาคายพลังงานแน่นอนนะครับ โดยที่เราอยากรู้ว่ามวลมันเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่เราก็คำนวณหาได้เนาะเราก็เอามวลรวม ก่อนเกิดหลังเกิดมาลบกันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ก็จะได้ มวลที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ยู นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถคำนวณพลังงานได้นะครับว่า มันคายพลังงานออกมากี่เมกะอิเล็กตรอนโวลต์เนาะนะครับ ทีนี้เนี่ยเราสมมุติว่า มวล หนึ่ง ยู นะครับ เปลี่ยนเป็นพลังงานเนี่ยก็คือได้ เก้าร้อยสามสิบ เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ เพราะนั้นเราก็คำนวณได้เลยว่า มันคายพลังงานออกมาได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้พอดีที่ไม่พอเนาะก็เลยไม่ได้เขียนหน่วยเมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่หน่วยเพราะว่าที่ไม่พอนะ เพราะนั้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือคายพลังงานออกมา ศูนย์จุดสองเจ็ดเก้า เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ อันนี้งงไหมครับ อันนี้ไม่งงเนาะ ถ้าใครงงนะครับ กลับไปดูที่คลิปก่อนหน้านะครับ ก็คือเรา เราลอง ทำดูแล้วอ่ะ ก็คือประมาณว่า มวล หนึ่ง ยู เนาะ เวลามัน convert เป็นพลังงานนะครับ มันจะได้ประมาณ เก้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเพื่อความง่ายเราก็เลยกำหนดไปเลยว่า มวล หนึ่ง ยู เนี่ยถ้าถูก convert เป็นพลังงานนะครับ ก็จะได้พลังงานประมาณ เก้าร้อยสามสิบ เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ตัวเลขมันจะได้น่ารักหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้เวลาคิดเลขจะได้ไม่ลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้สรุปแล้วนะครับ มวลรวม หลังเกิดปฏิกิริยาเนาะมันน้อยกว่าก่อนเกิดนะครับ แสดงว่ามวลที่หายไปเนี่ยถูก convert เป็นพลังงานนะครับ มันก็เลยคายพลังงานออกมา พลังงานที่คายออกมาเนี่ยก็เท่ากับ ศูนย์จุด สองเจ็ดเก้า นะครับ เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ก็คือสองก็คือ ศูนย์จุดสองเจ็ดเก้า ล้านอิเล็กตรอนโวลต์นั่นเองนะครับ เพราะนั้นนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ